สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ช่องซับเพิง Channel นะคะ
วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ร้านหมูกระทะข้างมอสาขาในเมืองนครพนมค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราพามาตะลุยที่สาขาในเมืองนะคะ ว่าจะเด็ดไหมคะ
อย่า
เดี๋ยวลองไปชิมกันเลยค่ะไป
ไป
มึงเหมือนกับอีมิวมึงเนี่ยตัวการ กินแล้วเหรอ
เมื่อวานนี้ไม่เบื่อเลยไง
ไม่ไม่ชอบชาบู
คุณทิพย์คะ
ฮะ
อุ้ยวันนี้หน้าสวยเฮ้ยสีสวย
เอาอยู่ในนามึงนี่นะ
วันนี้ค่ะก็มารีวิวร้านข้างมอนะคะ
ข้างมอ ข้างมอคนละข้าง
ชาบูอะอีหนูไปกินยังดีเลย
อ่า
ไอ้นามึงพอเถอะคลิปมึงมีแต่นั่นนะนะ
นี่มันย่าง
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังกินหมูกระทะกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะคะว่าอร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
มันได้กินก็มันก็กินแล้วไง
อร่อยไหม
ต้องใช้มือกินด้วยเหรอคะ ค่ะ แต่ก็มีเพื่อนอีกคนนึงอีกสองคนนะคะ ที่ตามเรามานะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขาค่ะว่าเขาทำอะไรคะถึงมาช้าค่ะ ทำทำไมคุณมาช้าคะ
มาช้าดีกว่าไม่มาครับ
โอ้
มิวมิวที่ช่วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราคุยกับ
ฮะ
ช่องซับเพิง Channel ค่ะ
กูพูดตอนไหน
โอ
วันนี้นะคะ
้
กูพูดตอนไหนวะ
เราก็มานั่งรอเพื่อนกินหมูกระทะนะคะ เพื่อนมาช้าค่ะ ก็คือนี่ค่ะ เพื่อนมาช้า เรากินเสร็จนานแล้วนะคะ แล้วก็นั่งรอเพื่อน
อย่ามาถ่ายกูนะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์เอ่อพิธีกรหลักของเรานะคะ
ไม่เป็นไร
เขาไม่ได้ออกคลิปมาหลายคลิปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาถามนะคะว่าเขาไปทำอะไร ทำไมถึงไม่มาออกคลิปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมคะ
ก็
ทำไมคุณถึงแบบไม่ออกคลิปเลยคะ
ไม่ใช่ว่าไม่ออกคลิปค่ะเพราะว่าหน้าไม่ค่อยเป๊ะไม่ค่อยปังปุริเย
เออวันนี้วันนี้เขียนคิ้วมาไหมคะ
กูจะไปซื้อลิฟต์สามศูนย์สอง
ดูเนี่ยนะคะ
มึงสองร้อยสี่สิบเก้ากูดูผิด
วันนี้เขียนคิ้วมาไหมคะ
วันนี้ไม่ได้เขียนค่ะ
สองร้อยสี่สิบเก้า
เนื่องจากช่องซับเพิง Channel มีแต่ challenge การกิน
กูดูผิดมันคนละร้าน
ทำให้ดิฉันอ้วนขึ้น
แอร์ก่อน
เราอยู่ที่ข้างมอในเมืองนครพนมกินไกลมากวันนี้เราเบื่อของบ้านเนินแล้วบ้านเนินคือแบบ
โมไปโมหน้าไหม
feel มันไม่ได้ค่ะบรรยากาศก็หันไปก็เจอแต่หอรังนก
มาไปเกาหลี เรียนหน้าไหมเขาก็ชอบ
มาในเมือง
มา
ค่ะก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอเค
เย่รู้สึกว่าอ้วนขึ้นไหมคะ
นะคะ อ้วนขึ้นไหมคะ อ้วนขึ้นไหมคะ ค่ะ คุณมิ้วคะรีวิวหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จากที่กินมาก็มีสองสาขาเนาะก็สาขานี้ก็คือเอ่อมีตัวเลือกก็คือ <laughs> มีพริกกระเทียมให้เรานะคะเพราะว่าเราเป็นแฟนตัวยง
<laughs> เราเราเป็นแฟนตัวยงของพริกกระเทียม
พี่ระวังหลังนะ
อ่า
นะคะ
ห้ามหัน
ใช่
แล้วก็บรรยากาศภายในร้านก็โอเคนะคะ
บอกว่าห้ามหันดิตัด
อากาศไม่ร้อนค่ะ
เออ
วันนี้ฝนตกรินๆนิดหน่อย
มีครับเพลงก็ดีด้วยนะคะเหมือนที่ที่เราไปกินทุกที่
<laughs> มีมีไอติมให้กินด้วยนะคะมีไอติมด้วยค่ะ
ไม่ไม่ค่ะ
แต่ว่าต้องซื้อนะคะ ไม่มีกินฟรีนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้รวมแบบเป็น
ใช่แล้ว
สักครู่
บุฟเฟต์นะคะ ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับใคร
น้ำก็เหมือนกันใช่ไหม
เออเดี๋ยวค่อยดู
น้ำน้ำก็ไม่ได้รวมเป็น
เหรอ
เออ
บุฟเฟต์เออน้ำก็ไม่ได้รวมเป็นบุฟเฟต์นะคะ
อืม
ก็คือจะมีแค่หมูกระทะที่เป็นบุฟเฟต์เท่านั้นค่ะ แต่ว่าน้ำก็แยกออกไปนะคะ
มันไปนาแกม
ค่ะ ถ้าใครชอบ
มากับพี่จันมึงมาสู
<laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
เราไม่ทันเพื่อนมากเลย
ไม่ทำอะไรนะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะไปแล้วค่ะ
ก็จะไปเหลือมึงอีกคน